แปด วิธีแก้ปัญหาน้ำหนักนิ่ง หนึ่ง ลดการทานกลุ่มคาร์โบไฮเดรต เพราะเมื่อใดก็ตามที่ร่างกายเราไม่มีกลุ่มคาร์โบไฮเดรต ร่างกายจะถูกสั่งให้ไปดึงกลุ่มไขมันเก่าที่สะสมภายในร่างกายออกมาใช้เป็นพลังงานแทน ทำให้น้ำหนักคุณเริ่มลดลง สอง ทานผักให้เพิ่มขึ้นอย่างน้อยมื้อละสองทัพพี สาม เพิ่มการทานกลุ่มโปรตีน เพราะโปรตีนจะทำให้กล้ามเนื้อคุณเพิ่มขึ้น และทำให้ระบบเผาผลาญเราดีมากขึ้นนั่นเอง สี่ ทานน้ำให้มากขึ้นอย่างน้อย สองจุดห้าถึงสาม ลิตร ห้า ทานอาหารให้เป็นเวลา และมื้อเย็นพยายามเลี่ยงการทานกลุ่มคาร์โบไฮเดรต เน้นทานเป็นกลุ่มโปรตีนกับกลุ่มผักใบเป็นหลัก หก ออกกำลังกายเพิ่มขึ้น โดยเน้นเป็น weight training มากขึ้น เพราะการเน้นเป็น weight training จะทำให้กล้ามเนื้อคุณเพิ่มขึ้น เจ็ด ห้ามเครียด เพราะถ้าเราเครียดจะเกิดฮอร์โมนคอร์ติซอลขึ้น ซึ่งฮอร์โมนตัวนี้จะถูกสะสมเป็นไขมันบริเวณพุงมากขึ้น และข้อที่ แปด พยายามพักผ่อนให้เพียงพอเพื่อให้ร่างกายได้รับ growth hormone ได้เต็มที่ค่ะ